สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมบราเดอร์ยอน ศุภมัสต์ นาวีพัฒนา สามเณรใหญ่ชั้นปีที่ 5 สังกัดคณะธรรมทูตไทยครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในวันสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล วันอาทิตย์นี้เป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของปีพิธีกรรมแล้วนะครับพี่น้อง ถือได้ว่าเป็นวันสิ้นปีของชาวเราทุกคน วันนี้ได้ชื่อว่าเป็นวันสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล ในบทพระวรสารของวันนี้นั้นจะเป็นบทสรุปสุดท้ายของชีวิตคริสตชนของเรา มีการแยกแกะออกจากแพะ มีการแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวา ซึ่งเราแต่ละคนจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจเองที่จะไปอยู่ฝั่งไหน แล้วคนที่จะพิพากษาเราในวันสุดท้ายนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งคำถามที่สำคัญสำหรับเราในวันนี้ก็คือ เราได้ให้พระเยซูเจ้าเป็นกษัตริย์ในชีวิตของเราหรือไม่ เราได้ให้พระเยซูเจ้าเป็นนายของเราในทุกๆมิติของชีวิตของเราหรือไม่ เราได้ยึดคำสอนและแบบอย่างชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหลักยึดเหนี่ยวในชีวิตของเราหรือไม่ เราสามารถพูดแบบนักบุญเปาโลพูดได้ไหมครับว่า ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่มิใช่ตัวข้าพเจ้าเองอีกต่อไป แต่เป็นพระคริสตเจ้าทรงดำรงชีวิตอยู่ในตัวข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าพระเยซูเจ้าจะต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ในทุกๆแง่ทุกๆมุม ไม่ว่าเราจะทำอะไร คำถามอีกคำถามนึงก็คือว่าเราสบายใจไหมเวลาที่เราอาจจะดูทีวี ดูภาพยนตร์ แล้วเราจินตนาการว่ามีพระเยซูเจ้านั่งอยู่ตรงนั้นด้วยกับเรา ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ อาจจะเป็นสัญญาณได้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้เป็นกษัตริย์ในชีวิตของเรา พี่น้องที่รักครับ ในหัวใจของเรานั้นมีบัลลังก์อยู่หนึ่งบัลลังก์ที่มีไว้สำหรับผู้ที่จะเข้ามาเป็นเจ้านายปกครองเป็นกษัตริย์ควบคุมดูแลชีวิตของเรา เราได้สงวนบัลลังก์นี้ไว้กับพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ หรือเราสถาปนาตัวเราเองเป็นกษัตริย์ ปกครองตัวเราเองโดยที่ไม่มีพระเยซูคริสต์เจ้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา หรือที่ร้ายกาจไปกว่านั้นนั่นก็คือ เราได้มอบบัลลังก์นั้นให้กับผีปีศาจมาปกครองชีวิตของเราหรือไม่ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ วันสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาลนี้เราจะต้องตัดสินใจว่า เราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของเรานั้นเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้า และให้พระองค์เข้ามาปกครองชีวิตของเราทั้งครบ ขอให้พี่น้องทุกคน ตัดสินใจเลือกวิถีชีวิตคริสตชนของพี่น้องอย่างดีครับ ขอบคุณพี่น้องสัตบุรุษที่ช่วยสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกบ้านเณรนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ